concept ของแบรนด์เราครับก็จะอยู่ภายใต้คำว่า Timeless Wear in your own fit โดยเน้นการใช้ฝีมือของช่างไทยครับตั้งแต่การทำ pattern ไปจนถึง Final Finishing ครับผม สวัสดีครับ ผมเกรซนะครับ เป็น Co-founder ครับผมจากแบรนด์ Bromantic menswear ครับ เสื้อผ้าที่เราส่งจำหน่ายให้ลูกค้าไปอะครับ ถ้าลูกค้าเกิดสัดส่วนเปลี่ยนอยากปรับแก้ตรงไหนใน MTM ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวสัดส่วนตั้งแต่เอวไปจนถึงปลายขา หรือว่าอยากปรับแก้ pattern นิดหน่อย ไม่ว่าจะเป็นความยาวเอว ความสูงของขอบเอว ความกว้างเอว อยากได้กระดุม 1 เม็ด2 เม็ดอยากได้ห่วงที่เป็น belt loop หรือไม่มี belt loop อะไรเงี้ยครับ ถ้าไม่ได้เสีย pattern ของร้านมากจนเกินไป เราก็จะสามารถแก้ให้ได้ จากประสบการณ์ที่ทำร้านมาประมาณ 3 ปี ก็ได้มีโอกาสไปหาช่างต่างๆครับ ตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์มา ก็รู้สึกว่าช่างไทยมีฝีมือ มี potential ที่เราสามารถให้คุณค่ากับเขาได้ ให้คุณค่ากับงานตัดเย็บได้ เพราะว่างานตัดเย็บจากที่ลองใส่มาในแบรนด์ ready to wear หลาย ๆ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นฝีมือของช่างไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันสำหรับมุมมองในเรื่อง sustainable fashion หรือว่า sustainability fashion เนี่ยครับก็ในช่วงหลัง ๆ มาเนี่ยผมก็เห็นบริษัทต่างๆนำพวกไมโครไฟเบอร์ไมโครพลาสติกเนี่ยครับมาผลิตเป็นสิ่งของต่างๆ เครื่องใช้ ซึ่งที่เห็นหลักๆ ในวงการ garment ของไทย ก็จะเป็นบริษัท SC GRAND ซึ่งมันก็ค่อนข้าง alignment หรือว่าตรงกับ concept ของแบรนด์เราที่เป็น timeless fashion ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่ากางเกงหรือว่าสูทเนี่ยครับถ้ามาตัดกับเรามีบริการแก้ไขฟรีตลอดชีพสำหรับ MANGO MOJITO นะครับ ส่วนตัวผมรู้จักตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ประมาณสักปี 4 เห็นคุณภาพของคุณภาพหนัง คุณภาพการตัดเย็บ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องราคา สามารถ provide ไปในกลุ่มลูกค้าได้ตั้งแต่กลุ่มลูกค้าเริ่มต้นที่จะเข้ามาทดลองแต่งตัวในแนวนี้ โดยที่ราคาไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้ที่สำคัญเลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ใช้ช่างฝีมือของคนไทยเหมือนกันของทั้ง Bromantic แล้วก็ MANGO MOJITO ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ intersect กันระหว่างแบรนด์ทั้ง 2 แบรนด์นี้ ความรู้สึกก็อย่างแรกเลยก็คือตื่นเต้นดีใจแล้วก็ยินดีมากๆครับ ที่ได้ร่วมงานกับทั้งทาง MANGO MOJITO แล้วก็ทาง SC GRAND